บัวพาว่าซั่น
ปานข่อยเนาะ <laughs>
โอ้ย คุณพี่บุปผานะครับอ่าคุณพี่โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า เก้า ได้เลยนะครับ ก็ช่วงนี้กาแฟมีโปร
ใช่ครับ
โปรห้ากล่อง โปรหกกล่องนะครับ โปรห้ากล่องนะก็มีแถมร่มกันแดดกันฝนนะครับหนึ่งคันนะ
โปรห้ากล่องหนึ่งพันห้าร้อยบาท
นะครับราคา
ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับโปรหก
ถ้าโอนก็
ก็จะมีแถมกระเป๋าเป้สะพายหลัง
อ่าถ้าโอนก็ราคาลดลงอีก
นะครับ อ่า
ตอนนี้ ตอนนี้ก็จะมีโปรให้ยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ
อ่า กาแฟก็จะเป็นเรื่องของกาแฟดูแลรูปร่างด้วย
ใช่
นะครับ แล้วก็มีรสชาติความเป็นกาแฟนะครับ ซึ่งเราใช้กาแฟอาราบิก้า
ใช่ครับ
หอมกลมกล่อมติดใจแน่นอน
อืม
นะครับศูนย์แคลนะครับศูนย์แคลนะครับ เราใช้
ไม่มีไขมันไม่มี
สารทดแทนความหวานเนาะนะไม่ได้ใช้น้ำตาลนะครับเพราะนั้นดื่มกาแฟด้วยได้ดูแลสุขภาพด้วย
ไม่มีน้ำตาลใช่
แล้วก็นะครับฝาก
ตีผลา <laughs>
เนี่ยทำไมต้องหัวเราะด้วยล่ะเอาอันนี้พูดถึงผลิตภัณฑ์เนี่ย
ฮะ ค่ะ อ่าฝาก
เอาจริงจังจริงจังน่าซีเรียส
ฝากฝากลูกสาวละ
พูดพูดแบบพูดแบบห้ามหัวเราะเลยนะ
เออ
ได้
เออ
เออ
ฝาก
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติก่อน
้
คำว่าได้ของเจ้านี้อยู่ไหนสนะ
แป๊บแป๊บนึง
บ่พอสิบวิ
แป๊บนึง
อ่าสามสี่
อ่าก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะคะ ลูกสาวหล่าคลอดใหม่นะคะ จากตระกูลมาดี้คอมบูชาของเรานะคะ คือตีผลาตรามาดี้คอมบูชานั่นเองนะคะหนึ่งกล่องบรรจุที่หกขวดนะคะหนึ่งขวดบรรจุที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตร
อ๋อเจ้าบอก มองกล้องครับพูดพูดก็มองมองกล้องด้วย
นะคะ อ่าหนึ่งหนึ่งขวดบรรจุที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ ปกติจากราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทลดเหลือหกร้อยห้าสิบบาทนั่นเองนะคะ ทุกท่านเนาะสั่งซื้อผ่านช่อง YouTube ที่ท่านชื่นชอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คอยคอยเบ้าจบเลยได้คอยจังหัว
เออโอเคผ่านสนะ
ฝากเจนเฮิร์บด้วย
ผ่านก็ได้
เออไปผุ่นไปฝากเจนเฮิบเนี่ย
เจนเฮิร์บด้วย
ไหนเนาะอ่าขอบคุณสามร้อยหกสิบหกท่านนะครับที่อยู่กับคู่หูรีอาอยู่กับน้องต้นอ้อนะครับหมอลำคู่ขวัญนะครับฝากสนับสนุนด้วยนะขออนุญาตขออนุญาตฝากสามร้อยเจ็ดสิบสี่ท่านเรื่องยาสีฟันเจนเฮิร์บครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ยาสีฟันเจนเฮิร์บนะคะ อ่า ฝาก อ่า ด้วยนะคะ อ่า ตลับหนึ่งสองร้อยบาทนะคะ ค่าส่งห้าสิบบาทรวมเป็นสองร้อยห้าสิบค่ะ แต่ถ้าซื้อสองตลับนะคะ ลดตลับละสิบบาทจากราคาสามร้อยแปดสิบนะคะ
ครับ
อ่า บวกค่าส่งก็จะเหลือสี่ร้อยสามสิบบาทนะคะ
ครับโปรโมชั่นดีๆของยาสีฟันเจนเฮิร์บนะครับเป็นยาสีฟันสมุนไพรนะครับฝากสนับสนุนด้วยนะครับซึ่งยืนหยัดอยู่กับลุงกับป้า
ค่ะเจนเฮิร์บนะคะ ใช่ค่ะ
นะครับมานานแสนนานนะครับอยู่ด้วยกันให้กำลังใจกันนะครับ
อ่า สั่งได้ทุกช่องนะคะ ค่าคอมก็จะตกอยู่ที่ช่องนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
สามารถระบุได้เลยว่า เอฟ ซี จะให้ค่าคอมมิชชั่นช่องไหน
ค่ะใช่
นะครับเราก็ให้กำลังใจกันแบบนี้ได้
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็รายได้นะครับจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทุกแบรนด์ ในเครือก็จะขึ้นไปหาลุงกับป้าเหมือนกันทั้งหมด
ตลับละสิบบาทนะคะ
นะครับ อ่า นะครับผม
ตลับละสิบบาท
ก็ฝากไว้ด้วยครับยาสีฟันเจนเฮิร์บนะครับผม
เจนเฮิร์บนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยค่ะเจนจิราแฟมิลี่ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับ ครับผม นี่ก็เป็น
โอ้ยมันมีที่เพราะว่าแกน่ะไหม
ภาพบรรยากาศของการ
รถ ขึ้นไปแล้วก็โค้งใหญ่แล้วก็ข้างหน้ายื่นไปใส่อันนี้อีกของมายัดข้างหน้า
นั่งคุยนะครับสัพเพเหระกัน นี่ นี่
ก็คิดอยู่แล้วก็เคยก็เอาเอาเอาไม้มาวางอีกชั้นหนึ่งของก็วางในนั้นรถมอเตอร์ไซค์วางในนี้ มันจะมีที่ว่างเยอะ
ก็ฝากไว้ด้วยครับ ฝาก สามร้อยสิบสอง ท่านที่อยู่กันตรงนี้นะครับ
ไปชวน
<laughs>
ไปชวนยายรอง
บ่ลบอีหลีวะ
ชวนยายรองไปตำส้มตำอยู่
ไป เดี๋ยวไปหาแม่ก่อน
อยู่ไส
ไร่ภูหลวงอิลีนะ
อ๋อไปพุ่น
ได้
ไปเตรียมสถานที่ด้วย
อ่ะ
ใช่
เราจะไปหารอยอุปกรณ์ไหม อุปกรณ์การเล่นกีฬาเราเนี่ย
โอ้บักนาวดิ
พี่หลังบ้านพี่
อุ้ยอยู่ไหลผู้หลวงกับพี่
มีป่ะ
นี่
มีอยู่ติ
จริง
มีแผลบ่
อ้าว
แท้ถ้าบ่มีคอยให้คอยให้เตะคอยเลย
โอเค
ไป
เยี่ยม
เดี๋ยวคอยนวดขาก่อน ยันเป็นตะคริว
ซ่อมกันนี่
เออ ที่เตะให้กิ้งคอมลอมคอมลอมบุญละ
ซ่อมกัน เตะอย่างเดี๋ยวถีบน้ำแล้ว สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ตอนเย็นไปไปนาแม่ผู้ใหญ่นะครับ เตะบอลกันพี่
อ่า นะครับ เราเจอใครเราก็จะชวนตรงนั้น เอาเราเราชวน นี่ ในโพธินี่ชวนไป
ดัง
ยังไม่ได้ชวนนะนี่
แล้วไปใส่ล่ะ
เห็นเรา
เมื่อกี้นี่เห็นแวบๆเดินผ่านหลังเราอยู่เลยเมื่อกี้นี่
พี่นายอยู่ไหม
เอา
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้นะ
อ่า